รีวิวรถแห่ ต.ตาล มิวสิคนะจ้า มันสิประมาณนี้นะคะ หน้าใหญ่เจินเชิญ ตอนนี้กำลังใส่ดอกนะจ้า FM 1A 344 แรง รถแห่ก็สิเปิดข้างได้ อันนี้ก็สิเป็นห้องภายในนะจ้า บ่ทันได้แล้วปานใด เครื่องปั่นก็บ่ทันได้เอาขึ้น อันนี้คือข้างเทิงนะจ้า จะประมาณนี้ ถอดถอดงัดงัด ถอดถอดงัดงัด ตอนนี้เอาตู้ใส่หมดแล้ว เรียบร้อย เหลือแต่เอาดอกใส่ กำลังเอาดอกใส่ ราคารถคันนี้อยู่ที่ หัวคันสี่ 3,280,000 เฮ็ดตัวถังหมดอีก 800,000 นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเซอร์วิสต่างๆ ขณะนี้กำลังใส่ดอกอยู่จ้า นายช่างกำลังใส่หัวอย่างบักหนักเลยว่าสิเอาจังใดดี
โอ้ เนี่ย ไม่อยากอายคนน่ะ เขาเป็นมืออาชีพ เขาดูมืออาชีพ
นี่สมัครเล่น เล่นมาอยู่นี่เป็น 10 ปีแล้ว มือสมัครเล่น
กำลังสิเอาดอกลำโพงใส่
ไลฟ์สดจริงเลย
บ่
ดีที่ว่าไม่ไลฟ์สดเลย
บ่ไลฟ์ดอก
แบบกันเลยโอ้ย ดูดิ เอาตัวนี้กันได้ เอาได้บ่
นี่คือหน้าตาของรถแห่ ต.ตาลคันใหม่นะคะ รอชม รอชมหลังช่วงปีใหม่ เต็มระบบแน่นอน คันใหม่นี่สิเป็น power amp ของ ต.ตาล ระบบเสียง ต.ตาล เอง ใหญ่กว่าคันเก่าประมาณ สูงกว่าประมาณศอกหนึ่ง ยาวกว่าประมาณศอกหนึ่ง หน้ารถนี่บักอย่างใหญ่มาก ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ค่ะ